สวัสดีครับกับผมนักเรียนช่างฝีมือทหารธีรวัฒน์บัวงามช่างไฟฟ้ากำลังชั้นปีที่2ภาคปกติ รหัสประจำตัว13842วันนี้จะมาแนะนำ การปฏิบัติงานการติดตั้งโคมไฟถนนครับ นี่ครับจะเป็นการแต่งตัวนะครับอันนี้จะเป็น เหล็กปีนเสาไฟนะครับเอาไว้ติดกับรองเท้านะครับแล้วก็เอาไว้ติดตั้งกับรูเสาไฟฟ้าครับเพื่อปีนเสาไฟฟ้าครับ นี่ครับ การใส่เบื้องต้นครับ
อันนี้เวลานักเรียนฝึกเนี่ยนักเรียนจับคู่กับ buddy เหรอครับ
ใช่ครับเป็นคู่ buddy นะครับในการช่วยแต่งกายครับแล้วก็การยื่นสิ่งของโยนสิ่งของรับสิ่งของครับ
การแต่งกายของเรานี่ต้องมีอะไรบ้างในการปีนเสา
มีนะครับหนึ่งนะครับที่เห็นเลยครับ รองเท้า safety ครับแล้วก็เหล็กปีนเสานะครับใช้ในการปีนเสาขึ้นไปแล้วก็อันนี้นะครับ จะเป็น เข็มขัดนะครับเข็มขัดแล้วก็สายกันตกนะครับไว้คล้อง safety กับเสาไฟฟ้านะครับ
หยิบเข็มขัดมาลองสวมเลยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือเข็มขัด
ใช่ครับเข็มขัด safety ครับ
มัน safety ยังไงอธิบายได้ไหมครับ
ได้ครับ อันนี้นะครับเวลาใส่ครับให้ใส่เข้าไปแบบนี้ครับและเวลาที่ขึ้นไปครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่เอาไปคล้องกับเสาไฟฟ้านะครับเพื่อกันเวลาเราตกลงมาครับปรับสายให้รัดตึงครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ รัดตัวเราไว้อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็จะคล้องกับอันนี้ครับเพื่อรองรับตัวเราครับ
แล้วตอน buddy ใส่อุปกรณ์ให้เราต้องตรวจสอบอีกรอบไหมครับเนี่ย
ใช่ครับต้องตรวจสอบอีกรอบเพื่อความปลอดภัยครับ
วิชานี้จะเรียนในชั้นปีไหนครับ
เรียนชั้นปีที่1จะเป็นช่างไฟฟ้าครับจะเป็นติดตั้งภายในอาคารครับส่วนชั้นปีที่2จะเป็นติดตั้งภายนอกอาคารครับจะได้ปีนเสาไฟฟ้าครับแล้วก็เกี่ยวกับการพาดสายครับการติดตั้งเสาไฟฟ้าด้วยครับ
แล้วในการปฏิบัติงานก่อนออกมาปฏิบัติจริงเนี่ยมีการเตรียมพร้อมไหมมีกลัวไหมความสูงอะไรอย่างนี้
ก็ ทุกคนก็บางคนก็ส่วนมากกลัวอยู่แล้วครับแต่ก็ต้องทำครับแล้วก็อาจารย์จะมีการ ทำให้เราอารมณ์ดีนะครับแล้วก็ไม่เกรงไม่กลัวนะครับ ครับ ก็ก่อนปฏิบัติงานก็จะมีการแนะนำจากครูครับทางอาจารย์ครับว่าต้องทำยังไงครับอุปกรณ์แต่ละอย่างใช้ยังไงด้วยครับ ครับ แล้วก็แนะนำการทำงานบนเสาไฟฟ้าด้วยครับ
วันนี้ทำอะไรนะครับข้างบน
วันนี้นะครับจะเป็นการปีนเสาครับแล้วก็การติดตั้งโคมไฟถนนครับ
ปีนเสาแล้วก็ติดตั้งโคมไฟถนน
ใช่ครับ
จำกัดความสูงไหมครับว่าโคมไฟถนนเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่
มันจะมีมาตรฐานอยู่ครับแล้วแต่ ขนาด แรงดันไฟฟ้าด้วยครับ เช่นนี้ประมาณ8 เมตรนะครับเสานี้ครับ ครับ
อ๋อนี่คือเสาที่เราจะปีนวันนี้นะครับ
ครับเป็นเสาจำลองครับครับ
อันนี้คือแต่งตัวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เราตรวจสอบอุปกรณ์ไหมครับก่อน
ครับตรวจสอบก่อนครับ
ทำการปีน อันนี้คือต้องให้บัดดี้เหยียบ
ใช่ครับแล้วก็ลองยกดูครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วอุปกรณ์ที่ใช้
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับจะเป็นเชือกนะครับ เชือกตัวนี้ไว้สำหรับ
อันนี้หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยนะครับ
เชือกครับเอาไว้สำหรับ รับสิ่งของจาก พื้นนะครับพื้นภาคพื้นครับแล้วก็ดึงขึ้นไปครับไว้ใช้ส่งของกันครับเช่นพวกเครื่องมือต่างๆครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งบนเสาไฟฟ้าครับเพราะขณะที่เราปีนขึ้นไปเราไม่สามารถถือขึ้นไปด้วยครับ ครับ
ขั้นตอนเอาตามที่เราเคยฝึกซ้อมเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อพอเราปีนขึ้นไปถึงตำแหน่งที่เราจะปฏิบัติงานแล้วเราก็คล้องสายกันตก ปล่อยมือนี่คือเพื่อทดสอบว่าเราปลอดภัยในตำแหน่งนี้แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือทาง buddy ก็จะนำอุปกรณ์ส่งไปให้ข้างบน
ครับ ส่งไปให้ผู้ปฏิบัติงานที่อยู่บนเสาไฟฟ้าครับ